5 4 3 2
เพลงธีมรายการเราเป็นอะไรคะ คนลุกเสียงดีใช่ไหมคะคนลุกปวดขี้ คนลุกปวดขี้
ก็ต้องกันอยู่ดี
ครับ วันนี้รายการของเราเป็นรายการธรรมะส่งเสริมคุณธรรมวันนี้เราจะสอนผู้หญิงมีชู้ตกนรกไปจะโดนอะไรนะคะ For example this is a ต้นงิ้ว you know ต้นงิ้ว ต้นงิ้ว have a หนาม จะเป็นมอหนามโอเค you know นี่คือหนามนะคะ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรตัดต่อ
จับไมค์ไว้ค่ะ ได้ยินใช่ไหมคะโอเคค่ะพอเสร็จปั๊บ อันนี้คือ ผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง คบกัน อย่าเพิ่งต้นนี้ไม่มา อันนี้คือมือที่สาม แอบชอบผู้ชายคนนี้ อีนี่โดนทิ้งซึ่งอีนี่ท้องมีลูกแล้ว คนนี้เสร็จถามว่า ไม่มีอะไรหรอกค่ะตรงนี้ก็แค่ท้อง พอเสร็จปั๊บตรงนรกไป ต้นงิ้ว ผู้หญิงคนนี้ พอโดนปีนต้นงิ้วนะคะ ดูดีๆนะคะเข้ามาใกล้ค่ะ โดนต้นงิ้วเสียบ โดนต้นงิ้วเสียบ เห็นไหมคะ เห็นใช่ไหมคะ โดนเสียบเข้าไป แล้วปีนเข้าไปบนต้นไม้ โดนรับความทรมานเท่ากับ 3,000 ปีบนโลกนี้ค่ะ
โอ้ยน้ำตาไหล
เสร็จปั๊บ
เสียวแทนอะ
โดนตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะ ลงกระทะทองแดง ถามว่าลงกระทะทองแดงนี้โดนอะไรคะ ไม่โดนอะไรค่ะ
โอ้ยสัตว์ตา
เคยเห็นใช่ป่ะเวลาแบบลงกระทะทองแดงก็จะมีผู้ชายผู้หญิงถอดเสื้อนี้ถามว่าตายไหมไม่ตายเขาต้องการทรมานแต่ว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้เดือดชอบผู้หญิงผู้ชายถอดเสื้อหมดเลย
ว่ายน้ำคนรอบเลย
ว่ายน้ำวนรอบ อันนี้นะคะเห็นไหมคะ
มันชอบมันเลยว่ายน้ำรอบกันนะคะอะไรเนี่ย
ว่ายน้ำ พอแล้วเบื่อแล้วค่ะเขาปีนี้จบนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ถือไมค์ สำหรับเมื่อกี้สอนให้รู้ว่าอย่ามีชู้ถ้ามีแล้วจะไม่ดีนะคะแต่ที่จริงแล้วว่ามีมันก็มันดีเพราะว่า เราก็เบื่ออะไรที่จำเจ ซึ่งถามว่าคนส่วนใหญ่เขาจะนิยมกันนะคะ อย่าให้แบบแฟนตัวจริงของเรารู้ว่าเรามีกิ๊ก ถ้ารู้แล้วจะ หมาหัวเน่าพูดง่ายๆเพราะอีซันถามว่าเคยเจอไหมไม่เคยค่ะเพื่อนอีซันโง่หมดเลยค่ะสวยก็ไม่สวยนะคะเสือก ไปมีผัวหล่อค่ะ แล้วผัวก็เสือกเป็นเกย์
คนฉลาดหน้าตาเป็นยังไงแฟนต้องหน้าตาเป็นยังไง
คนฉลาดหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ซึ่งไม่มีสักที ซึ่งไม่มีสักที มันเป็นสิ่งดีค่ะแต่ว่าอยากแนะนำอย่างหนึ่งว่าให้เอาหลอดแหย่ทุกวันนะคะไม่งั้นรูจะตัน
ก่อนเล็กไปหรือเปล่า
แตงกวาก็ได้ค่ะแต่อย่าให้มันหักนะคะเดี๋ยวต้องไปหาหมอ ถามว่าวันนี้ เรามาทำอะไรอีกแล้วนะคะ ประโยคนี้เด่นมากเลยซึ่ง
เพลงมีเพลงประกอบด้วย
รายการเลทอะไรนะรายการเลทอะไรนะลืมบอกเนี่ยรายการอ่ะ
เจสอจริงค่ะทอมดี้ดูได้ค่ะตีสิง ถามว่า รู้สึกยังไงกับเพื่อนๆที่มากินหมูกระทะวันนี้เหรอครับวันนี้ก็เป็นวันเกือบวันแม่ค่ะก็มากินกับแม่คนที่สี่ของ ตัว Champ ก่อนนะครับ อย่าจริงๆอ่ะ ตอนมีได้อ่านอยู่ใกล้ก็เหมือนมีแม่อีกคน
เนี่ยถ้าร้องไห้ก็เอา
ก็เหมือนมีแม่อีกคนนึงนะคะ
จะตายแล้ว น้องเพลง
พอเราทำให้หนูในวันนี้
แม่นี้
รู้สึกว่า ขอบคุณแม่จริงๆนะคะ ถ้าไม่มีแม่วันนี้
เขาไม่เป็นกะหรี่
อร่อยเลยอร่อยอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ร้องแต่ว่าน้องแม่นี้มีคุณคุณนั่นแหละ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่เหลือ
แม่อยากนอนเป
อย่ากอมค่ะอย่ากอมโอ้ย พูดอะไรไม่ได้จริงบอกโน้ความรู้สึกตอนนี้แบบมันอิ่มมากอิ่มเพราะอะไร อิ่มเพราะคิดถึงนะ อยากให้ทุกคนรักแม่มากครับว่าจะเป็นแม่ไหนแม่ทูนหัวแม่ผัวแม่ยาย รักเข้าไว้ครับแล้วจะเจริญส่วนเราในรายการของเรามาแล้วจริงนะคะขอบคุณมากค่ะ
เสียงตีมเจ๊ แนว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 